ปุ้มปุ้ย พรรณทิพา ฟาดกลับแบบสับๆ คนพยายามแซะไม่เลิก หลังตัดสินใจเปิดหน้าลูกชาย สวัสดีค่ะซิส เรียกได้ว่าหลงรักไปตามๆกันแล้วสำหรับน้องไซอันบู ลูกชายของนักร้องหนุ่ม กวินดูวาน กับภรรยาสาวสวย ปุ้มปุ้ย พรรณทิพา หลังจากที่คุณแม่ใจอ่อน ยอมเปิดให้เห็นหน้าลูกชัดๆเป็นครั้งแรก ผ่านโลกโซเชียลของตนเอง ซึ่งนอกจากจะมีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความน่ารักของน้องไซอันบูแล้ว ยังมีบุคคลบางกลุ่มที่ได้เข้ามาคอมเมนต์แซะถึงเรื่องราวการขออนุญาตลูกในการเปิดหน้า ลูกคุณปุ้มปุ้ยกับคุณกวินเก่งมากครับ อายุหนึ่งขวบหนึ่งเดือน สามารถบอกคุณแม่ได้แล้วว่า อนุญาตให้ลงรูปได้ น่าอิจฉาครับ เด็กอัจฉริยะ เด็กทั่วๆไปขวบหนึ่ง นี่ยังบอกว่าปวดเยี่ยวยังไม่ได้เลย นี่น้องสามารถขออนุญาตคุณแม่ให้เปิดหน้าลูกได้แล้ว สุดยอดครับ เก่งมากๆ ภูมิใจแทนคุณพ่อคุณแม่น้องเลย งานนี้ปุ้มปุ้ยก็ไม่ได้ปล่อยเฉยให้ผ่านไป โดยเธอได้แคปข้อความที่อธิบาย เรื่องการเปิดหน้าลูกมาตอบกลับ เมื่อมีคนเคยถามไว้ว่า คิดยังไงกับเรื่องความเป็นส่วนตัวของเบบีเหรอคะ คนที่ติดตามจะได้เห็นน้องไหมคะ และปุ้มปุ้ยก็ได้ตอบกับคำถามนั้นว่า เป็นเรื่องที่คิดหนักและทำการบ้านหนักมากเรื่องนี้ ปุ้ยให้ความสำคัญกับสิทธิขั้นพื้นฐาน ที่เด็กจะได้รับการเลี้ยงดู เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คิดว่าจะไม่มีใครได้เห็นค่ะ จนกว่าลูกเริ่มมีพัฒนาการด้านตัวตน สามารถบอกความรู้สึกได้ จำเป็นต้องขออนุญาตจากลูกก่อนค่ะ จากนั้นปุ้มปุ้ยยังได้เขียนข้อความฟาดกลับถึงคอมเมนต์ที่มาแซะเธอด้วยประโยคแซ่บๆปิดท้ายอีกด้วย ขอบคุณค่ะ ที่พยายามจะแซะแบบไม่ตรง นอกจากเรื่องนี้แล้วมองเห็นความสุขของคนอื่นบ้างไหมคะ อยากจะบอกว่าน้องไซอันบู ทั้งหล่อและน่ารักจริงๆเลยนะคะซิส เราจะคาบข่าวให้คุณแซ่บซีทุกรส สดทุกเรื่อง อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์ด้วยนะคะ